ฮะ อ่ะแต่ถอยอ่ะ
ให้ หนูถือกล้องไหม
โอเค
นะคะ
เห็นร้อย
ที่จริงก็โดนสั่งมานะคะ แต่ว่ามาถึงก็เห็นหนุ่มหล่อแล้วเนาะนะคะ ไป
เอาเรียบร้อยเอาน้ำไปเนาะ
เมนอันเอ็มร้อยอะไรด้วยพี่เอาแต่น้ำ เพราะว่าคาราบาวเต็มถังเลย แต่ไม่มีน้ำ ไปเรา เอาไปเยอะๆเลยพี่ บ่พอกิน
เยอะๆเลยบ่
เมียน ขาดแต่น้ำไหม
หาแต่น้ำบ่
เมียน
นะครับคุณก้อยครับเอาน้ำไปเติมมีคนฮะ
จ้าตอนแรกหนูก็จะมาเอาเดี๋ยวเพิ่นบอกหนูมาเอา ก็มาเจอหนุ่มหล่อนะเราก็ช่วยกันดีกว่าหนูถือกล้องนะคะ พออยู่มั้ง
พอละ
คือมันหมดใช่ไหม
นี่ฮะเราก็ได้หนึ่งตะกร้าน่าจะพอดีมั้งเนาะ
ค่ะ เมียน
หนึ่งตะกร้า
พอดีดอก
ไป
ไป ไปเพิ่นหิว <laughs> ไป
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 ยางมา
<laughs>
เดี๋ยวจะไปส่งให้กับทีมงานนะฮะ
ค่ะใช่แล้ว
เทปูนเนาะ
เมียน กล้องสวยอ่ะ สวยจังเลยอ่ะ
อะไร
กล้องอ่ะ
มันบอก
เมียน
มันสร้างว่ะ
สามารถแบบทำให้คนแบบหน้าตาไม่โอเคหน้าตาดีได้นะคะ
โอ้โห้
เฮ ย บออีหลีกล้องพี่งามอีหลีเด้ เมียน ป้าไทยบ้านมาแล้ว
เราจะเอาไปเสิร์ฟให้กับทีมช่างอีกครับ
ถูกต้องค่ะ
ให้กับทีมงานครับ
เรา ทีมงานเรานะคะ ไปไว้ไหนพี่ เราจะไปไว้ไหนเสิร์ฟเลยไปเสิร์ฟเลยป่ะ ไป ก็นะคะ เสิร์ฟในเฮือนเนี่ย ช่วยกันนะคะ FC นะคะ ค่ะอย่างน้อยๆก็เราได้เป็นส่วนหนึ่งก็พอนะคะเสิร์ฟน้ำก็ยังดีเนาะนะคะ
แล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจของเรานะครับ วันนี้นะครับถึงการแจกกับทีมงานเนาะ
เมนค่ะเป็นแต่ทีมงานนะคะถึงเราไม่ช่วยเนาะเราก็ช่วยเสิร์ฟน้ำ
นะฮะช่วยกันเทปูนนะครับ ครับ ขอบคุณน้องมากเลยถือกล้องให้นะครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่
น้อง
องอะไรนะ
มุกตาพาเพลินค่ะ
มุกดาพาเพลิน
ค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ครับผม
นี่นะคะ
มุกดาพาเพลินนะครับ
พี่ๆก็ได้กินน้ำกันแล้ว
เป็นกำลังใจให้กัน
นะคะหลังจากเสิร์ฟน้ำเย็นๆแล้วเนาะนะคะพี่ๆก็ทำงานต่อนะคะ FC ดื่มน้ำกันต่อนะคะ ก็ทำให้เสร็จในวันนี้นะคะ เพราะว่าปูนทั้งหมดก็3คิวนะคะ กว่าจะหมดเนาะนะคะ เพราะว่าทยอยตักทีละนิดนะคะ เดี๋ยว